ใส่งาตั้ง อันนี้ทำอะไรคะ อันนี้ทานอะไรคะ
ขนมเบื้องค่ะ
กระเบื้องค่ะ
ค่ะขนมเบื้อง
ใส่อะไรคะ
อันนี้ครีมค่ะ
อ๋อที่
ครีมขนมเบื้อง อันนี้ก็ ไส้เอยไส้อะไร อันนั้นถุงใหญ่ค่ะกล่อง20ไส้
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ ฝอยทองค่ะอันนี้มะพร้าว
อ๋อ
เค็มกับหวาน
อืม หวานกับมะพร้าวเหรอ
หวานเค็มหวานเค็มอันนี้ไข่
อ๋อ
หวาน ทานแล้วทำไม
มะพร้าวหวานกับมะพร้าวเค็ม
มะพร้าวเค็ม มะพร้าวเค็ม
อันนี้ผมผงนะครับ
อันนี้ใส่นิดหน่อยเหรอคะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่งาเยอะงาตางเยอะๆหน่อย
แล้วอีกอันหนึ่งเอา
อันนึง มะพร้าวงาตังเยอะๆแล้วไม่หวานครับ ไม่ใส่กระทะ แล้วก็ปิดกระทะ
ฟันนะ
ใช่ ใช่ ไส้เค็ม สีทองหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีเหลืองเค็ม
สีแดงนี่เค็มอันนี้หวาน
อ๋อ
อันนี้ทำมาด้วยมะพร้าวอันนี้ไข่แดง
อ๋อ อ๋อไข่แดง ขนมโบราณใช่ไหม
อืมขึ้น
ขนม มะพร้าว
อันเนาะแก้วน่ะยายเฮา ป้าหมอไปดิ
ขนมนี่มีมากี่ร้อยปีแล้วครับ
อันนี้มันเป็น อันนี้เป็น ขนมเบื้องชาววังค่ะ
อ๋อ
มันมีมันนะมันมานานแล้วค่ะ
มา
โอ
ร้อยกว่าปีใช่ไหมครับ
้ ค่ะ นู่นน่ะ ขนาดแม่ค้าทำนี่ยัง ทำมา40กว่าปีแล้วค่ะ แล้วกับ คนที่ทำมาก่อนเราเนาะ ต่อต่อกัน วันนี้ลูกก็ทำ ลูกก็ขายของ อยู่เชียงใหม่
嗯嗯，还有ที่เชียงใหม่เหรอ 今天我们来看甜饼，泰国北部帕府甜饼。
ขายพวก นักท่องเที่ยว
嗯，
ส่วนมาก
专门卖给旅游者、
ค่ะ
旅游的人。
ถนนคนเดิน
嗯
เชียงใหม่นะ
嗯，
ขาย คนจีนเยอะ
对，
นี่มาพักอยู่ไหนคะ
ในเวียงครับ
โรงแรม มาเที่ยว
ใส่ครีมใส่ครีมเยอะแล้วก็อร่อยใช่ไหมครับ
ก็มันมีแบบครีมน้อยกับครีมมากค่ะ ส่วนมากเด็กๆเขาจะชอบครีมมาก
อืม
แต่คนแก่เขาจะกินครีมน้อย
ครับ อันนี้เค้กอันนี้หวาน
ๆอันนี้แครมเค็ม
我的饼好了，
หวานน้อย
ไม่หวานค่ะ
ไม่หวาน
ใส่งาดำหน่อย
แต่งาหมดพอดีเลยค่ะ
อ่า อ่าไม่เอาแล้วครับ
เนี่ยค่ะ
โอเค พอแล้วครับไม่เอาแล้ว
นิดนึง
ใครแก แข็ง
ผสมหมดพอดี
อันนี้ได้กินแร่ธาตุนัก ได้กินแกงหอยนัก ไข่แข็ง หันใส่น้ำป่าหรือยัง ใส่ก็
เมื่อวานมีผู้หญิงคนหนึ่งมาซื้อ
จะได้ใส่กันเนาะ เดี๋ยวมันจะจาง
ใช่ไหมคะอ๋อ เขาจะเอาแบบไม่หวานแล้วทีนี้ ทำเสร็จแล้ว
ใส่กันน้ำน้อย
เออผู้หญิงคนมาซื้อค่ะ
好了好了。
อ๋อ
แล้วข้าวไม่ต้องหมูคะ
今天我们的拍摄就到此结束了，谢谢大家的观看。如果有机会，大家来这里尝一下。
ต่อนะครับ ในบ้าน มันได้น้ำฝนเลยเย้ มันแตกหย่อในจังหมด